เดี๋ยวพาไปดูเมล็ดบอนสีที่เพาะไว้นะคะ วางไว้ใต้ร่ม ใต้สแลนสแลนก็ 80% นะคะ ไม่โดนแสงแดดแต่แสงส่องถึงเนี่ยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ช่องแม่ใหญ่แอ๊กบ้านสวนนะคะ จะพามาชมเมล็ดบอนสีที่เพาะเอาไว้นะคะ อายุประมาณ1สัปดาห์นะคะ ก็บางกระถางนะคะ ก็คงจะไม่ถึงสัปดาห์เลยนะคะ <laughs> เดี๋ยวจะเปิดให้ดูเพราะว่าอยู่ในนี้เพราะไม่พร้อมกันนะคะ อันนี้เพาะเมื่อวันที่ 28 นะคะ เดี๋ยวจะเปิดให้ดู 28 ตุลาคมนะคะ อันนี้ฝาแตกด้วยนะ แม่ใหญ่แอ๊กเพาะใส่ถ้วยแก้ว ขนมหวานนะ ซื้อมากินแล้วก็เก็บเอาไว้ ซื้ออาหารมาก็เก็บเอาไว้ เดี๋ยวเปิดให้ดู วันที่ 28 ตุลาคม 64 เนี่ย วันนี้วันที่ 10 แล้วก็ประมาณเท่าไหร่ 10 12 13 วันนะคะไอ้ย่าหล่นละ <laughs> เนี่ย เห็นไหมคะ อันนี้เพราะโอ้เมล็ดตีลังกาก็มีนะคะ <laughs> ไปหลายสงสัยคงจะ หนักเนี่ย ตีลังกาเลย สงสัยคงจะหนัก ใบออกมาลากชี้ฟ้าเลย <laughs> อันนี้ก็ออกบ้างไม่ออกบ้าง คงจะเป็นเพราะ เมล็ดคงจะไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะ อันนี้28เอ้ย ไอ10อะไรนะ12 13 วันนะคะ เดี๋ยว อันนี้เท่าไหร่เนี่ย อันนี้ก็28 วันเหมือนกันนะคะ เป็น จะไม่บอกนะว่าพันธุ์อะไรนะคะ อยากจะให้ดูว่า เพาะแล้วมันออกไหมเนี่ย <laughs> อันที่ยาวๆ เดี๋ยวนะ อันที่ยาวๆไม่ใช่เมล็ดบอนสีนะ มันผสมมากับดินนะคะ ดินที่ผสมก็ไม่ใหญ่ก็ใช้ดินทราย ดินร่วนปนทรายนั่นแหละ ผสมกับขุยมะพร้าว3อย่างนะคะ ดินในบ้านนี่แหละร่อนเอารวมกัน3อย่าง มีเคล็ดลับอย่างหนึ่งก็คือถ้าเพาะด้วยเมล็ดทรายล้วนๆเนี่ยงอกดีมาก แต่ถ้างอกออกมาแล้วนะอาหารในไอดินทรายเนี่ยจะน้อยนะคะ ทำให้การเจริญเติบโตของเมล็ดบอนสีต้นอ่อนเนี่ยเพาะเนี่ยจะโตช้านะคะ ถึงแนะนำว่าให้ผสมดินด้วยขุยมะพร้าวทำไมไม่อยากใช้ขุยมะพร้าวด้วย เพราะว่าขุยมะพร้าวนี่เวลารากมันออกเนี่ยสังเกตดูตอนผ่าหัวอะไรเนี่ยรากมันจะฟูนะคะ อันนี้วันที่ 25 ก่อนหน้านั้นไม่ค่อยออก อันนี้ได้มาเมล็ดมา อันนี้ คนละฝักกันไม่สมบูรณ์นะคะ เนี่ยนี่ออกน้อยมากแล้วก็จับบ่อยนะคะ มีการอยากดูและจับบ่อยเห็นไหมออก แต่ว่ากำลังจะแตกออกเยอะอยู่นะเนี่ย จะออกตามหลังเยอะอยู่ ถึงไม่แนะนำให้จับเปิดดูบ่อยนะ เนี่ยดินข้างๆมันยุบ ดินข้างๆยุบ เวลาเปิดดูก็จับข้างล่างสุดนะคะ แล้วก็ จับข้างเนี่ยงัดออกเลยนะคะ เนี่ย เห็นไหม การงอกก็งอกดีอยู่นะคะ 80% ก็จะมีเมล็ดที่งอกบ้างไม่งอกบ้างนะคะ เวลาจับก็จับขอบกับจอกข้างล่างนะคะ เพราะว่าตรงนี้มันนิ่มมาก ไม่แนะนำให้จับเวลานั่น เวลาเราเปิดนะคะ พยายามจับ ถ้าใช้ตัวนี้จะมีข้อเสียอย่างหนึ่งก็คือมันทำให้ แก้วข้างๆยุบเข้าไปนะคะ ให้ดูว่า แก้วนี้แม่ใหญ่แอ็กซ้อนตั้ง3อันนะ ป้องกันการกระทบกระเทือนนะคะ ไม่จำเป็นก็ไม่อยากจะเปิดดู แต่วันนี้จะเอามาเปิดโชว์นะคะ เห็นไหม มีหลากหลายสีแล้วเนี่ย สีเหลืองก็มีด้วยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหม เห็นไหมสีเหลือง เหลืองมาแต่เล็กเลยนะคะ กลางมาแต่เล็กเลย อันนี้ก็28เหมือนกัน 12 วันนะคะ2วัน ไหนล่ะ อันนี้ก็ น่าจะ12วันเหมือนกัน เดี๋ยวขอเปิดก่อนนะ เนี่ยออกละ มันเปิดยากสักหน่อยนะ เพราะมันแน่น เวลาเปิดก็ระวัง นี่แหละ คือเมล็ดบอนสี 12 วันนะคะ ใช้ดินธรรมดากับดินทรายแล้วก็ขุยมะพร้าวผสมรวมกันเลยนะคะทำไมต้องใช้พวกนี้ ดินอย่างอื่นแม่ใหญ่ไม่มีนะคะ ก็เลยใช้ดินบริเวณบ้านเนี่ยมันก็งอกได้เหมือนกันนะคะ ใครมีดินอย่างอื่นที่ดีกว่า ก็สามารถที่จะนำไปปรับใช้ได้นะคะ เนี่ยอันนี้ก็ปิด อันนี้จะไม่เปิดให้ดูเพราะว่าเพิ่งเพาะไปได้2วันเอง หรือจะดูไหมล่ะ ไม่อยากจะเปิดอ่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูก็ได้ เพาะไป2-3วันนี่แหละ เดี๋ยวนะดูวันที่ข้างๆ ไม่ได้เขียนวันที่ข้างๆ กลัวมันหลุดมือ นี่เห็นไหม อันนี้3วันเมล็ดกำลังจะพองเลยนะคะ เนี่ย เดี๋ยวปิดไว้เหมือนเดิม ไม่เปิดนานนะ ถูกอากาศข้างนอก ปิดเปิดปิดบ่อยเดี๋ยวจะฝ่อไปซะเลยแล้วก็ไม่ออกนะคะ <laughs> ข้างล่างอันนี้ใส่กระมังแม่ใหญ่แอ๊กใส่น้ำไว้เพื่อ กัน ตรงนี้เวลามันนั่นมาก็จะได้มีไอน้ำมาวนเวียนอยู่แถวนี้แต่ว่า ไม่ได้ ก็คือ เจาะก้นแล้วแต่มีกระถางรองอยู่น้ำตรงนี้ไม่ได้เข้ามาในนี้นะคะ ก็ป้องกัน นะคะ อันนี้ก็เหมือนกันไม่ได้เปิดนะ2 วัน 3 วันเหมือนกันตัวนี้นะคะ สรุปแล้วก็คือ เปิดให้ดู15 วัน 15 วันเนี่ย ไม่ค่อยได้ผลเท่าไหร่ คงจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นน่ะเมล็ดที่ได้มาน่ะเป็นเมล็ดที่แบบแฟบบ้างรีบๆบ้างนะคะไม่สมบูรณ์นะคะเจ้าเนี้ย เนี่ย ตอนนี้แม่ใหญ่แอ๊กก็เริ่มซื้อจากข้างนอกมาแล้วที่สวนของตัวเองไม่มีนะคะก็ใครอยากได้ช่วงนี้ก็ไม่ต้องทักมานะคะ หาเอาได้ในกลุ่มบอนสีเลยค่ะเนี่ย อันนี้ออกดีมากเลยนะคะ เดี๋ยวจะขอปิดไว้เหมือนเดิมใครอยากจะอันนั่นก็ไปปรับใช้เหมือนเดิมอ๋อลืมบอกไปถ้าน้ำมันแห้งล่ะเปิดปิดอย่างนี้ตลอดเลยเหรอ อันนี้ยังพอดีอยู่นะน้ำยังไม่ได้แห้งเท่าไหร่แต่ถ้าดูแล้วหน้าดินมันแห้งอ่ะสามารถที่จะใช้ฟอกกี้เนี่ย พรมน้ำเบาๆนะคะฉีดลดได้เลยนะคะไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นอันตรายต่อ ต้นกล้าบอนสีนะคะเนี่ย ต้นนี้สีเหลืองมี 3-4 ต้นแล้วนะเท่าที่ดู เนี่ยสีเหลืองมี 3-4 ต้นแล้วเหลืองก็เหลืองมาแต่เล็กเลยนะ เดี๋ยวรอลุ้นว่าจะด่างไหมมันหลากหลายสี ทีนี้สงสัยอะไรบ้างถามได้นะใต้คอมเมนต์นะคะใครอยากจะเพาะก็วิธีเพาะง่ายๆเอาไปปรับใช้ได้ไม่ต้องใช้กระถางใหญ่โตหรอกพอไปได้สักเดือนหนึ่ง หรือเดือนครึ่งก็เริ่มแยกย้ายได้แล้วแม่ใหญ่แอ๊กวางเมล็ดห่างๆเอาไว้เพราะว่าจะได้ แยกออกง่ายตอนแยกเวลาเขาโตมาก็จะได้ไม่เบียดกันนะคะกระถางขนาดนี้เหมาะสำหรับ20ไม่เกิน25เมล็ดนี่พอดีเพาะเลยนะคะไม่ได้หว่านใช้วิธีการวางเมล็ด เพราะฉะนั้นน่ะใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ถามใต้ ได้นะคะใต้คลิปได้เดี๋ยวจะมาตอบคำถามให้นะคะ เนี่ย ปิดไว้แบบนี้เลยไม่ต้องเปิดถ้าอยากดูให้ใช้แบบนี้แหละ ใสๆแบบนี้เนี่ยเราสามารถส่องดูได้ถ้ามองไม่เห็นมันจะมีไอน้ำหมุนเวียนนี่ก็ใช้ไฟส่องอีกด้านหนึ่งแล้วเราก็มองอีกด้านหนึ่งนะคะ ก็มองเห็นได้เหมือนเดิมนะเดี๋ยวปิดไว้ก่อนนะคะ